หลายคนไปสร้างหนี้สร้างสินมา ทั้งพนันออนไลน์ทั้งการตัดสินใจลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่งพอล้ม ละลายมาแล้วมากดดันมาบังคับผมอย่างเงี้ย มันก็ใจร้ายไปนะครับบางทีเข้าใจว่าอยากได้รับการช่วยเหลือแต่ตัวเองทำตัวเองก็ต้องยอมรับผลกรรมที่ตัวเองทำนะครับ แต่เข้าใจครับความโลภของมนุษย์ไม่มีคำว่าพอหรอก ยังบ่เศร้าครับนี่น้องเบลเพิ่งไปเอายามาให้ครับ ยาทานนะครับเดี๋ยวกินยาทาน เอ้ยเดี๋ยวจะถึกบอกซะเนาะเห็นยา
เหมือนตรงไหน
บักไขมันเนาะ ขอร้องเถอะครับผมก็ยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ พวกที่อยากจะขอความช่วยเหลือช่วยเหลือตัวเองไปก่อนนะครับ ผมก็ต้องมีครอบครัวที่ผมต้องดูแลนะครับไหนจะลูกๆที่ผมรับมาอุปการะอีก ไม่มีใครไม่ลำบากครับผมกว่าจะถึงมาทุกวันนี้ก็ใช่แย่ ก็ใช่ย่อยนะครับ แค่ไม่อยากเล่ามุมของความเหนื่อยความลำบากของตัวเองให้ทุกคนอื่นฟังนะครับ บ่มีผู้ใดอ่อนซ้อนเท่าดอกไปเว่าบันผู้ว่าโอ้เสียท้องเสียหนักเลยครับ ก็เดี๋ยวก็ต้องไปทำงานครับแฟนๆอยากเจอนะครับ เดินทางไกลสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงครับอาหารการกินที่เราทาน สะอาดบ้างไม่สะอาดบ้างเราก็ไม่รู้นะครับกินไปก็มีผลต่อสุขภาพนะครับ นั่นแหละตามที่ว่านั่นแหละ ทุกคนมีภาระหน้าที่ที่แตกต่างกันครับผมไม่ได้ มาจากบ่อเงินบ่อทองอะไรที่ไหนเลยผมก็ต้องทำงานหาเงินทุกวัน ร้องเพลงเดินทางไกลทุกวัน เดินทางครั้งหนึ่งก็ ไม่รู้จะเกิดอุบัติเหตุหรือไม่เกิดอุบัติเหตุ ก็สู้เพื่อได้เงินมาได้มา10 บาทแบ่งเก็บไว้ใช้ในอนาคต5 บาท แบ่งทำบุญ1 บาท ซื้อของส่วนตัว1 บาท เลี้ยงดูคนในครอบครัว3 บาท อย่าลืมนะว่าพี่ๆผมที่มาทำงานกับผมพี่สาวแท้ๆอะไรเนี่ย มาเป็นแม่บ้านมาขับรถมาอะไรเนี่ยผมก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับผมไม่ได้ เป็นเศรษฐีเงินถังมาจากที่ไหนเลยผมเป็นคนธรรมดามากๆนะครับ สำหรับแฟนๆที่ มุ่งตรงมา เพื่ออยากจะให้ผมไปช่วยเหลือหรือว่า support วันไหนที่ผม ไม่มีงานร้องเพลงแล้วก็คงจะไปเอาเงินที่ตัวเองเก็บไว้พอ 100% ครับ ไม่มีใครรักเราเท่ากับตัวเราเอง ขนาดท่านไปเป็นหนี้จากที่อื่น ท่านยังจะให้ ผมไปใช้หนี้ให้ท่านแทนท่านดูสิว่าท่านรักตัวเองแค่ไหน ผมก็ไม่ต่างกันครับ ผมก็รักตัวเองไม่ต่างกัน เพราะฉะนั้นเด้อครับหมู่พวกเพื่อนฝูงฮักแพงกันอย่าไปยืมเงินกันครับอีโตนหมู่ เจ้าของไปสร้างเรื่องมารับผิดชอบเจ้าของเอง หมู่เขามีครอบครัวมีพ่อมีแม่นะครับบางเทื่อเห็นแก่โตเจ้าของอยากให้หมู่ซอย มันก็บ่แม่น วันเกิดอะตอมเหรออะตอมเอ้ยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ไปเราเข้าบ้านดีกว่าเดี๋ยวยุงออก สำนีและพี่น้องเด้อนะครับวันนี้เจอกันเที่ยงคืน เนาะเที่ยงคืน15กินเกลือแร่ก่อน
กินเนี่ย
กินไม่ได้น้ำมันหน่อยต้องไปเอาน้ำทางใน เดี๋ยวเขาไปพร้อมกันไป
ถือมาเด้อ ถือมาเด้อ
ส่งต่อกำลังใจกับทุกๆคนนะครับที่ กำลังต่อสู้กับเรื่องราวชีวิตของตัวเอง ทุกคนเกิดมาเพื่อเห็นแก่ตัวและรักตัวเอง
ทำไมอันนี้มันไม่แห้งสักที
ฝนมันตกทุกวันนะแม่ตอนเรานอนกลางวันฝนก็ตกนะ นอกจากช่วงหน้าฝนเราต้องเก็บ ถ้างั้นเป็นเห็บแน่นอน
เอาไว้ตรงโรงจอดรถก่อน
ไม่เก็บแค่นี้ไม้ไม่มีปัญหา ที่ปาฏิหาริย์ ผมได้ตังค์มาผมก็มาซื้อของ หลังๆนี่ของส่วนตัวแทบไม่มีนะครับ ย้อนว่าหักพี่น้องพี่น้องก็ต้อง หักผมพร้อม อะไรที่มันเกิน เหนือบ่ากว่าแรงผมก็
ฉันนั้นคิดถึงเธออยู่ดี
ให้ผมได้ ผ่อนคลายเจ้าของครับ สุขภาพวันนี้น่าจะแย่หน่อยนะครับ
พ่อน้ำอยู่นี่นะ
เอามาไอติมที่ละ มาแล้วจ้ะ
ฉันยังคิดถึงเธออยู่ ให้ รู้ ได้ยัง
ครับพอกินละ
เกินแอบรักคนดีมาตั้งนานเนิ่นหวั่นใจเหลือเกินยามเธอมองมา
มึงใครเนี่ย
ไม่เห็นความ สวัสดีครับ สบายไปด้วยครับหายไปด้วยครับ
กูสิหายหน้ามึงเหรอ
กลัวไม่เห็นความดีเพราะมีความจนมาคอยบังหน้าจึงตั้งเส้น
พีเคกับไอ้ปะ
ต้อง 20ต่อ
ชัย ในหัวใจว่า จะสร้างตัวมาเพื่อยืนข้างเธอ ขอจองคนดีอย่างน้องไว้เป็นแรงใจ
ต้องมาติดก่อน
จะทำให้เธอ เห็นค่าให้ได้ ความที่ภาษีจะสู้ให้
ยังมันอยู่วะ
ในชาตินี้เกิดมา
เตรียมยังนี่มันคือตึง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 นี่
ได้รักเธอจะก้าวสู่วันมีกันเสมอ วันที่ใจเธอมอบหวัง
เอาไหมเอาไหม
ให้ว่า
เอาไหมเนาะเอาไหม
มันคือบอลลนครับ อย่าไปรัก
ต้องคิดอย่างวะ
นี่ทางไหนครับ
เอา อินแตงกิเบลเลิฟมาแล้ว มึงแพ้กูเบิดอี
อ๋อ ใช่ครับ
โอ้โห สุดยอด
ไม่อะไรครับ
เอ้ย เอ้ยล้นไปพุ่นแล้ว เฮ็ดจังไหนวะ
อ๋อ
เออ มึงเจอกู เสร็จกูเบิดอะ
ผมกำลังทันครับ
เอ้ย เอ็งเตอร์กิเบิลเลิฟ เอ็งกิเบิลเลิฟ เออ โอ้ ติดลบเสย เชี่ย ยอดระเบิด กูว่าสิดวลกับมึงซื่อเด้ กูบ่ได้ว่าสิมาเล่นเกมหยังจังซี่เด้
ผมกำลังติดตามอ้ายทันแล้วครับ อ้ายถามทัน
73 ต่อ 31,000 นี่นะ
อ๋อ มันต้องสองมือครับ
เอ็งเตอร์กิเบิลเลิฟ เอ้ย เอ็งกิเบิลเลิฟกู ขอบคุณครับอ้าย
80 แล้วครับ
เออ ตราบใดมึงยังบ่มีเอ็งเตอร์กิเบิลเลิฟอะ มึงชนะกูยากว่ะ โอ้ บ่ไหวแล้ว กูเมื่อยแล้ว กูบ่อยากชนะไผละ เอา มึงเอาระเบิดบ่เดี๋ยวนี้
เอา มันบ่ได้เอาเบิดป่ะครับอ้าย
บ่แล้ว
เฮ้ย อ้ายครับ ผม 100 แล้วครับ เฮ้ย ผม 1,200 แล้วครับ ผมกำลังทันอ้ายแล้วครับ
กู 50,000 แล้วเด้ มึงบ้าเปล่าเนี่ย
เอาป่ะ
เฮ้ย ระเบิด ระเบิด มึงอย่าเอาระเบิดติ มันก็ติดลบติล่ะ
ผมบ่รู้ครับ
จะแม่นกูแข่งกับคนโง่คักเนาะ นั่น
ผมเอาระเบิดไปหลายลูกเลย โอ้ ผมกำลังทันอ้ายไหมครับ
1,000 กว่ากับ 50,000 นี่นะ
แม่น ต้องมี
ขอบคุณแองเจิลกิเบิลเลิฟด้วยครับ ขอบคุณเจสซี่ลินการ์ด ขอบคุณนั่น กุ้งกิ้งมะลิงกิงกองสมะลิงกิงนองมะนองกองแกง กูบ่เล่นดอก มึงร้องเพลงให้ฟังแหน่
เพลงหยังครับอ้าย
ให้ฟังเพลงหยัง มึงอยู่ไสนี่
ขอนแก่นครับ
มาร้องเพลงซอยเนี่ย อยู่นวาติดลมอยู่รังสิตเนี่ย
มาครับ
มึงหัวหยังบักเดียวชูพงษ์
<laughs> โอ้ มื้ออื่นทันอยู่ครับ มื้อนี้บ่ทันครับ ดีขึ้นแล้วบ่ครับ
ฮะ หยังก็
อาการดีขึ้นแล้วบ่ครับ
บ่ เนี่ยคิดยากอยู่เนี่ย เที่ยงคืนนี่กูสิจั่งใดเนี่ย กูจะ โอ้ บ่ได้ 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 มันก็เสียงคอยแท้วะ บ่แม่นมึงถืกบล็อกแล้วบ่
บ่ครับ เฮ้ย เสียงคอยบ่ครับ
มึงร้องเพลงให้ฟังแหน่
เพลงหยังครับอ้าย
เพลงที่อ้ายกับเอื้อยจีบกันใหม่ๆ แล้วสิไว้เปิดใส่กันตลอด
โอเคครับ
นางแมวยั่วสวาท
ฮะ
นางแมวยั่วสวาท
หินเหล็กไฟน่ะบ่ครับ โอ้
ไอ้เธอมันคือนางแมวยั่วสวาท ไอ้เธอมันคือปีศาจหุ่นเซ็กซี่ เธอกินผู้ชายเป็นอาหาร แล้วอันธพาลไปในยามราตรี ข้าคือยมทูต มารับตัวเธอ ไป ไป ไปลงนรกซะเถอะที่รัก ฉันจะลงโทษเธอ ไป ไป ไปลงนรกด้วยกันที่รัก ฉันจะลงโทษเธอ เวลาของเธอหมดแล้ว
อ้ายร้องเพลงนี้จีบเอื้อยอีหลีบ่ครับ
บ่ คนบ้าเนี่ยสิไปร้องนางแมวยั่วสวาทจีบเมีย
ผมมีเพลง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อ้ายเอาผู้สาวมาฝากเด้ออีหล่าจีบกันเด้อ
สวัสดีค่ะ
เพื่อที่ได้เป็น